รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันที่ 2 เมษายน 2564 นายพิเชษฐ์ ดียิ่ง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองสุรินทร์ และคณะบุคลากร กศน.อำเภอเมืองสุรินทร์ ร่วมโครงการ 2 เมษายน วันรักการอ่าน สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยนางสาวอธิจิต อาภรณ์พงษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเปิด เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจจการิณีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี โดยการดำเนินโครงการ 2 เมษายน วันรักการอ่าน สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณ 2564 มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเพิ่มอัตราการอ่านของประชาชน 2. เพื่อส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ และปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้างขวางทั่วถึงทุกพื้นที่ 3. เพื่อให้นักศึกษากศน.อำเภอเมืองสุรินทร์และประชาชนทุกช่วงวัยได้เรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ โดยประธานเปิดกรวยดอกไม้ กล่าวถวายพระราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เปิดโครงการ 2 เมษายน วันรักการอ่าน สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณ 2564 ภายในงานจัดนิทรรศการพระราชประวัติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจจาริณีพิยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการละเล่นเด็กไทย โดยโซนเมืองบูรพา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code ผลไม้ไทย น้ำสมุนไพรไทย โซนใยไหมใบหม่อน กิจกรรมขนมพื้นบ้าน น้ำสมุนไพร โซนสามมิตร กิจกรรมขนมไทยอะไรเอ่ย โซนศรีภักดี กิจกรรมการสาธิตการทำขนมนางเล็ด โซนไตรภาคี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านอาหารไทย หมี่กะทิ โซนศรีณรงค์ภักดี กิจกรรมส้มตำลีลา โซนภักดีมงคล